สวัสดีทุกคนด้วยนะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงอยากจะรีวิวกันอีกแล้วนะก็วันนี้ก็มาเปิดคลิปเร็วๆเลยนะก็วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวมังงะเรื่อง Kaiju No.8 หรือว่าไคจูหมายเลข8นั่นเองก็วันนี้ก็จะมารีวิวรูปเล่มแล้วก็บอกเนื้อเรื่องคร่าวๆแล้วก็อาจจะมี spoil นิดนึงนะก็ โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเนาะก็คลิปนี้ก็จะแบบ รวดเร็วนะจะได้ไม่น่าเบื่อจนเกินไปแล้วก็เดี๋ยวคือพอเรารีวิวรูปเล่มเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดเป็นภาพมืดนะแล้วก็เดี๋ยวจะทำการเล่าในเรื่องให้ฟังว่าในเรื่องข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะพร้อมขึ้นรูปให้ดูด้วยนะก็ ก็จะลองทำแบบนี้ดูนะว่ามันเป็นยังไงถ้ามันดีก็ถ้ามัน work ก็ทำต่อไปนะโอเค ก็อาจจะคล้ายๆคลิปไททันแต่ว่าไม่ได้ spoil เหมือนไททันขนาดนั้นนะก็โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะโอเคเรามาดูที่รูปเล่มกันก่อนนะก็สำนักพิมพ์ที่ได้ไปเป็นสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกนั่นเองนะถ้าพูดเร็วหรือยังไงประการใดก็ขออภัยด้วยนะเพราะเราจะพยายามให้พูดให้มันแบบรวบรัดที่สุดนะนั่นแหละ ก็นะไคจูนี่ก็หน้าปกก็จะเป็นไคจูนะพระเอกของเรานะเป็นไคจูตัวเล็กนะไม่ใช่แบบตัวใหญ่แบบ เหมือนที่มันเจอในตอนแรกๆของเรื่องอ่ะก็ นั่นแหละตรงนี้ก็เห็นว่า Kaiju No.8 นะแต่งโดยอาจารย์
松本直也。
นั่นแหละนะก็เราขอไม่พูดชื่อดีกว่าเดี๋ยวเรา พูดผิดนะก็เล่ม1ตรงนี้นะโอเค ราคาเนี่ย95 บาทเท่ากับวันพันแมนของเน็ตเลยนะแล้วรูปเล่มนี้ก็อาจจะคล้ายๆวันพันแมนนะแต่ไม่แน่ใจว่ามันสูงกว่าหรือใหญ่กว่าหรือยังไงนะเพราะว่าเราไม่มีวันพันแมนให้เทียบแต่ว่ามัน จะดูสูงเกือบวันพันแมนนั่นแหละนะของเน็ตอ่ะ นี่นะ copyright ลิขสิทธิ์ถูกต้องสยามอินเตอร์คอมิกนั่นเองก็ มาดูตรงนี้นะนี่สันปกก็สวยงามนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสยามสีดำๆตรงนี้นะเพราะปกติมันจะเป็นสีขาวอย่างนี้ใช่ไหมตอนนี้เป็นสีดำนะ นี่สยามอินเตอร์ SMM Plus นั่นเองนะ Kaiju No.8 นะแล้วก็เล่มที่1นะแล้วก็ชื่ออาจารย์แล้วก็ราคาเนาะ ดูด้านหลังนะด้านหลังก็ ก็ประมาณนี้นะเนื้อเรื่องย่อก็ให้ทุกคนอ่านเอาเองแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่าให้อีกทีแล้วกันว่าเนื้อเรื่องย่อมันเป็นยังไงเนาะ นี่นะชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือไคจู8โก นั่นแหละ ชื่ออย่างนี้นะก็น่าจะแต่งในปี 2020 นะเพิ่งมาได้ไม่นานแต่ว่าเป็นกระแสที่ดีมากเลยนะ ของสำนักพิมพ์ของญี่ปุ่นนี่ก็คือชูเอชะนั่นเองเนาะก็ เนี่ยแหละแนวเป็นแอคชั่น horror แล้วก็ไซไฟนั่นเองเนาะสำหรับ15บวกขึ้นไปเนาะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไป ดูรูปเล่มข้างในก่อนดีกว่าเนาะลืม รูปเล่มข้างในเนี่ยก็จะเป็นรูปพระเอกของเรานั่นเองนะชื่อว่าฮิบิโนะคาฟกาใช่ไหมถ้าเราจำไม่ผิด ฮิบิโนะคาฟกานั่นเองนะเป็นพระเอกชื่อพระเอกเนาะ พระเอกเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นไคจูได้เดี๋ยวเนื้อเรื่องเดี๋ยวเราไว้ท้ายคลิปแล้วกันก็นี่นะ ก็เป็นรูปที่มันเป็นชุดเกราะอันนี้มันสามารถแบบวัดพลังที่สามารถใช้ออกมาในชุดเกราะได้หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ พระเอกก็มีแค่ 0% นะ ประมาณนี้นะด้านข้าง คือหน้าปกเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแบบเตือนอะเหมือนเตือนอะสวยงามมากนะ นี่นะ ลุง vs เหล่าฝีมือรุ่นใหม่นะ เหล่ายอดฝีมือรุ่นใหม่ ก็เป็นมุกนะ พบกันในเล่ม2นะโอเคคือตัดจบได้แบบ คือเรื่องนี้มีความน่าติดตามอยู่ในระดับหนึ่งนะก็คือตัดจบได้แบบสุดยอดมากเลยนะถ้าเปิดมาเนี่ยก็จะเป็นหน้าสีนะแต่ว่าเนี่ยหน้าสีมีประมาณ1 2 3สี่หน้านะหน้าสีประมาณนี้นะ ถือว่าสวยงามเลยนะก็แต่ว่าข้อเสียของเรื่องนี้เนี่ยก็คืออ่านแล้วจะปวดมือนิดนึงนะก็คือแม่งง้างยากนิดนึงนะแบบเนี่ยบางตัวหนังสือมัน อยู่ตรงในหลืบอะไรเงี้ยแม่งก็อ่านยากอะทุกคนนะก็ต้องแบบ ง้างดูนิดนึงหนังสือแม่งก็กลัวจะพังเหลือเกินนะเนี่ย ก็นั่นแหละข้อเสียนะดูดิ แต่กระดาษนี่ดีนะกระดาษรู้สึกว่าคล้ายๆ Spy X Family เลยนะ ประมาณนั้นนะก็โอเคแต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกกระดาษแบบว้าวอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับกระดาษของดาบพิฆาตอสูรมันจะไม่เหมือนกันนะ ความรู้สึกอะเหมือนอันนี้มันจะ ดูฝืดๆกว่านะดาบพิฆาตอสูรมันจะดูลื่นกว่านั่นเองนะ ก็อาจจะคล้ายๆ Spy นะ เดี๋ยวให้ดูเหมือนจะคล้ายๆ Spy เลยนะ ใช่นะกระดาษคล้ายๆ Spy X Family เลย ก็แต่ว่าถ้าเราชอบนะชอบกระดาษแบบดาบพิฆาตอสูรมากกว่าเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้เหมือนกับ มหาเวทผนึกมารเล่มพิมพ์เก่าเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นไงแต่ว่าคนเขาบอกมันแย่นะไม่เหมือนกับ My Hero แต่ว่า My Hero ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็ดีกว่า นะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพูดถึงเนื้อเรื่องในนี้กันเลยดีกว่าโอเคไปโอเคทุกคนเดี๋ยวมาเล่ากันเลยดีกว่านะเราขอพูดถึงเนื้อเรื่องหลังปกกันก่อนนะว่ามันเขียนว่าอะไรบ้างนะก็คือ ญี่ปุ่นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการปรากฏตัวของไคจูสูงที่สุดในโลกในประเทศแห่งนี้ไคจูได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนอย่างสมบูรณ์ฮิบิโนะ คาฟกาเคยใฝ่ฝันจะเป็นสมาชิกกองกำลังป้องกันในอดีตแต่ปัจจุบันกลับต้องมาทำงานในบริษัททำความเก็บกวาดซากไคจูโดยเฉพาะ อยู่มาวันหนึ่งร่างกายของคาฟกาได้ถูกเปลี่ยนสภาพเป็นไคจูด้วยฝีมือของสิ่งมีชีวิตปริศนาทำให้เขากลายเป็นอสูรกายที่ได้รับ codename ไคจูหมายเลข8จากกองกำลังปราบไคจูไปในที่สุดเรื่องย่อก็จะประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อเรื่องข้างในคร่าวๆกันก่อนนะโอเคไป โอเคนะทุกคนเริ่มเรื่องมาเนี่ยก็จะมีไคจูตัวหนึ่งเนี่ยโผล่มานะก็แล้วก็ คือ ตัวเอกของเราฮิมิโนะ คาฟกาเนี่ยเป็นคนเก็บกวาดซากไคจูนะก็แล้วเขาก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะในตอนเด็กคือความฝันของเขาเนี่ยก็คือการอยากที่จะเป็น สมาชิก กองกำลังปราบไคจูป้องกันในอดีตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ตอนนี้อายุ32แล้วก็ยังเป็นไม่ได้นะก็เป็นได้แค่คนเก็บกวาดซากอะเนาะแล้วเขาก็เคยสัญญากับเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งนะไม่ใช่สัญญาดิคือเขาอะจะเป็น กองกำลังปราบไคจูด้วยกันนี่แหละเพื่อนเขาคนนั้นก็มีชื่อว่า อาชิโร่มินะใช่ปะ เราอาจจะอ่านชื่อผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะก็ประมาณนั้นแหละ เขาเนี่ยเพื่อนคนนั้นเนี่ยเขาคือแบบโหดมากนะก็เป็นเพื่อนผู้หญิงเนาะก็ได้เป็นกองปราบไคจูแบบเป็นหัวหน้าหน่วยเลยนะก็คือโหดมากแล้วก็คนในเรื่องก็บอกกันว่าแบบอีกไม่นานคงได้เป็นผู้บัญชาการนะก็โหดถึงขั้นนั้นเลยนะคือมันเก่งมากเลยนะเพื่อนของมันต่างกับมันนะต่างกับคาฟกาที่แบบเป็นได้แค่คนเก็บกวาดนะอยู่มาวันนึงนะเขาก็ได้รู้จักกับน้องคนหนึ่งมีชื่อว่าเป็นรุ่นน้องเนาะชื่อว่าอิจิคาวะเรโน่ถ้าจำไม่ผิดอายุน่าจะ19ปีเนาะ ต่างกันก็เป็นรุ่นลุงเลย <laughs> เกือบ10ปีนะ10กว่าปีนั่นแหละก็ได้ไปเจอรุ่นน้องคนหนึ่งนะก็แล้วทีนี้ เราขอข้ามคาบบ้างแล้วกัน ก็คืออยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็กำลังคุยกันอยู่ใช่ไหมเอ้ยอยู่ก็มีไคจูตัวรองเนี่ย ในเรื่องเขาเรียกกันอย่างนี้นะก็ใครไม่เข้าใจก็ ต้องอ่านนะ แล้วก็คือแบบโผล่มาจะมากินอิจิคาวะเรโน่หรือรุ่นน้องเนี่ยแหละแล้วคาฟกาเนี่ยก็ช่วยไว้นะแล้วก็คาฟกาก็คือแบบเกือบจะโดนกินแล้วแต่อยู่ๆก็มีคนมาช่วยนั่นก็คือเพื่อนในสมัยเด็กของเขานะก็คืออาชิโร่มินะนั่นเองนะก็เราอ่านชื่อผิดหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะก็นั่นแหละประมาณนั้นแหละ ก็นั่นแหละก็มาช่วยไว้นะก็แล้วก็ได้ไปโรงพยาบาลนะทั้งสองคนนะก็อยู่ด้วยกันแล้วสักพักนึงเนี่ยมีเหมือนแมลงหรือตัวอะไรสักอย่างนี่แหละบินมาเข้าปากคาฟกาของเรานั่นเองหรือว่าตัวเอกของเราเนี่ยตัวเอกของเราจากนั้นก็เลยกลายเป็นไคจูในที่สุดนะก็เป็นไคจูตัวเล็กเนาะก็ เรื่องราวย่อๆก็ประมาณนั้นนะอาจจะเล่าไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างหรือยังไงบ้างก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะเพราะเราเป็นคนที่พูดไม่รู้ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าอยากจะทำนะก็โอเคถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเรื่องย่อก็ประมาณนี้นะเรื่องคร่าวๆแล้วก็เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็ต้องติดตามชมกันนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย